อยู่กับรายการ Devil Sadly ที วี นะครับ อยู่กับ Resident Evil โฟร์ นะครับ อันนี้เรามีของเล่นใหม่นะครับ เดี๋ยวไปหาพ่อค้ากันเลยนะพ่อค้าเร็วๆ
Some rare.
เนี่ยครับก่อนจำเรมีของเล่นใหม่แล้ว
What are you buying?
ฮ่าฮ่าข้ามี อันนี้แล้ว
Is that
<laughs> มึงเจ๋งแล้วขนาดไหนอะมึงอ้าวระวังไม่ได้ แม่เย็ดจบเลย อืมใครจบแล้ว
Come back anytime.
ไปครับ ไป เราจะไปเด็ดหัวไอ้เคาเซอร์ครับ แล้วจะจับเอาทุกอย่างยัดเข้าไปในรูตูดมัน ทุย ยัดปากสิ ไปแล้วครับลีออน ลีออนคิสแต่จะปี้ผู้ทะเยอทะยานเนี่ยไป loading อีกแล้วเฮียกูมีเวลาแป๊บไอ้สัตว์แป๊บหนึ่งครับรีเสียงทีวีก่อน แม่งดังเฮียนะสัตว์เร็วๆดิเฮียจะไปเด็ดหัวมันไม่เด็ดหัวมันเด็ดหัวเคาเซอร์เฮ้ยไปแล้วไปกล่องไม่เก็บนี่มีของเล่นมันก็ต้องเล่นดินี่โอ้ยเข้าตูดแป๊บกว่าจะปลดล็อกไอ้นี่มาได้นะครับโอ้โหเลือดตาแทบกระเด็นนะเองนะครับเล่น professional จบตายไปสามสิบครั้งจบเลยชีวิตนะครับอย่าสนใจแม่งนะแม่งมาเรายิงกลับแค่นั้นนะกลัวอะไรอยู่เคาเซอร์เคาเซอร์นี่ไม่จำเป็นอย่าไปยิงมันนะครับใช้มีดดีกว่ามันกลัวมีดนั่นเองอยู่ไหนเฮ้ยขึ้นข้างบนก่อนเอ้าไอ้เคาเซอร์ไอ้ที่ตรงตูดเลยเอาเหรอ อืม
That's what I'm talking about.
เฮ้ยนี่เตะก้านคอแบบบูธวิลลิสนั่นเองครับนี่ครับ
Good.
โอ้ยเหี้ยสัตว์เว้ยนี่เราเตะครับตัวเตะแบบเจ้าหลิงยี่
That's what I'm talking about.
ได้เลยครับครับใช้ปืนนี่ไม่ควรใช้กับไอ้เคาเซอร์อย่างรุนแรงนั่นเองนะครับเพราะว่าเคาเซอร์อย่างที่ฉาก part ที่แล้วอ่ะที่เราสู้มันด้วยมีดนะครับอันนั้นก็เป็นบอกใบ้เลยนะว่าเราแนะนำให้เราใช้มีดมากกว่าอืมมึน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 
You're mine.
เฮ้ยเฮ้ยอ้าวตายโอ้ยโอ้ยนี่แน่ขี้เกียจใช้เอ่อ
Goodly.
ชุดแหมเป็นไงปืนไฟฟ้านี่ย่นเวลาในการย่นเวลาพ่อก็ย่นเวลาในการเล่นมากเลยนะครับป้าโอเคโอ้ยนีออนนี่ใส่สูตรทีนี้แบบอึ้งเลยครับสูตรเตี๋ยวเลยฮะแม่งแม่งเข้าวินเลยฮะมาดิมาดิโอ้ยระเบิดระเบิดระเบิดแม่เย็ดแล้วกูปีนขึ้นแล้วมึงอยู่ไหนอ่าอ่าหายหาย โอ้ยเป็นไหนวะ ลงล่างละ เอ้ยอย่าย่องอย่าย่องพี่ไม่ชอบแล้วคนย่องเอ้ยโอ้ของเต็ม เต็มกระปุงเลยอะ ว่าแต่ เก็บยามันไม่เคยผสมเลยนะ
You're mine.
โอเคครับอืม อะไรผมไม่ยอมกดพลาดง่ายๆหรอก
You're mine.
คนเราเอ้ยโอ้ยตัวนี้มาแล้วโอ้ยรำคาญ ไปแล้ว ยิงกันเองแล้วกันกูไม่เกี่ยวเฮ้ยดีแล้วดีแล้ว ลีออน ลีออนเฮียนี่ครับ แล้วก็วิ่งขึ้นเลย เก็บสัญลักษณ์มาหนึ่ง หนูขึ้นมาดิ นี่เอาดิ นี่ซัมติเกียซัมเบอร์ซอล มามามา นี่ โอ้ ยของก็ดีจริงอะเนี่ย
That's what I'm talking
ตายแล้ว ที่เอาปืนนี้มานะครับเพราะว่าผมจะเอามาย่นเวลาในการ ในในการเคลียร์แต่ละ mission นั่นเองนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกผมอัพคลิปเกินสิบห้านาทีไม่ได้อะ นะเซ็งเลยเนี่ย ใครรู้วิธีก็มามาเมนได้นะทุยมาเมนได้นะ ว้ายไม่มีหัวว้าย เหมือนเข้าบ้านผีสิงในดีเวอร์เลยครับคนอื่นเขาเดินไปนะครับผมไปกับเพื่อนห้าคนนะเดี๋ยวจะเล่าเหตุการณ์ให้ฟังนะ ค่าเวลาไงเพราะว่าเฮ้ยเฮีย นะไม่เล่าเนี้ยคือแบบจะมีโซนผีต่างชาติกับผีไทยนั่นเองครับผีไทยก็จะมีแม่นาคอย่างเงี้ยมีกระสืออย่างเงี้ยครับ คนอื่นมันจะเป็นร่องร่องทางเดินได้ครับแต่ผมไม่เดินนะผมคลานไปนั่นเองครับ คลานจนถึงอ่ะ โอ้ ชักช้าชักช้าวันหลังก็ชักไวๆนะ เฮ้ย
We're talking.
เฮ้ยจะ กระสือ มึงลงมาเด็กเคาน์เซอร์ โอ้ไม่กล้าวะ ที่มันเป็นอะไรนะเฮ้ยมึง โอ้ยมัน <coughs> อย่าอย่าทำอะไรพี่พี่ขอโทษน้องน้องใจเย็นใจเย็นใจเย็นเย็นใจเย็นใจเย็นนะ โอเคไป
What is it that you fight for, comrade?
My past, I suppose.
อ๋อเมื่อกี้ก็ถามว่าทำไมมึงถึงอยากสู้กับกูล่ะฉันจะเอาคืนอัมเบร่าใช่ไหมโอเค
Umbrella.
ฟังออกได้ไงไม่รู้นะ เฮ้ยเฮ้ย อันนี้ผสมเลย ก็ค่าเท่ากันหมดนี่หว่า โอเคไป ฉันจะเอาคืนมัน ตัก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 อุ้ยปืนทะลุ โอเค เก็บของมันไป อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเก็บนะอย่าเพิ่งเก็บนะ นี่ก่อนเลย โอเค โอ้
Two down, one more to go, Krauser.
วันมอง
We'll see about that.
ไปปืนดีโยนทิ้งทำไม ไม่เอา
Prepare for your death, Leon.
For you dead อย่าตายแน่ริออน ไปเก็บของกันแล้วนะมีลูกกระสุนแมกนัมอ่ะ นะกับเฮิร์บนั่นเองเก็บซะ มาเลยคอเซอร์ นี่โอ้โหอย่างกับลิงห่วงลิงห่วงมันเล่นมีดด้วยนี่นี่นี่คอเซอร์คอเซอร์นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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 เอ้ยตายดิมึงอ่ะ อืมฟันจนเมื่อยมือหมดแล้วน้องเว้ยนี่ครับพยายามอ่าตายแล้ว อ่ะ <coughs> ใช้ปืนนี่ ชาตินี้ก็ยิงไม่ตายอ่ะต้องใช้มีดนะ แหนโอ้ตายแล้วออนดอยว่ะ ช็อตศพมัน แอะ โอเคตู้เปิดเรียบร้อยอ่ะอุ้ยมีระเบิดไฟด้วยอ่าครับ เน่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 เผาไปแล้วตายตาหลับแล้วพวกเฮ้ย เดี๋ยวต้องเล่น Resident Evil โฟร์ ให้จบก่อนนะฮะแล้วค่อยไปเล่น Resident Evil ไฟว์ ให้จบนะ <laughs> ไม่งั้นคนดูจะมึนเอาได้นะครับ โอเคครับสัญลักษณ์ใส่เป็นหนึ่งอัน ปี๊บ Golden and the Red นะใส่ไปหนึ่งอันตึ๊ดใส่ไปหนึ่งอัน ตาอะไรอะ ฮะแป้งตางูนี่วะ เอาเลยปึ๊บ เอ้า โอ้ยเฮียนนะ อ้าว จบสำหรับ part นี้นะครับต่ออีกประมาณอีกสอง part ก็จะจบเกมนี้กันแล้วนะครับขอบคุณที่รับชม part นี้นะครับแล้วก็รอดู part หน้าด้วยนะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บไอ้ยะชิชัยเด้อบ๊ายบาย